ถาม
ตัวเองกับแฟนเป็นคนที่ชอบธรรมะด้วยกันทั้งคู่ แต่ดิฉันอยากจะพ้นทุกข์ และยิ่งวันก็ยิ่งเห็นการใช้ชีวิตคู่เป็นเครื่องถ่วง การที่เราใจเย็นและทำดีกับแฟนทุกอย่าง ทำให้เขาติดหลงดิฉันมาก ไม่เห็นแววว่าจะสละวางกันเลย ทั้งที่ก็ชอบเที่ยวไปทำบุญด้วยกัน และเขาก็อ่านหนังสือตามๆดิฉันตลอด แม้แต่ชวนไปปฏิบัติธรรมก็ตามไป แต่รู้สึกว่าเขาขี้เกียจ ขี้เซา และไม่ได้ขยันทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ที่ตามไปเพราะอยากเอาใจมากกว่าอย่างอื่น อยากทราบว่าพอมีกุศโลบายใด ช่วยให้เขาปล่อยวางบ้างได้ไหมคะ ทุกวันนี้บ่นบ่นน้อยใจดิฉัน บางทีพูดเหมือนทีเล่นทีจริง เช่นไม่ค่อยรักเขาเลย แต่ดิฉันก็คิดว่าเขารู้สึกน้อยใจจริงๆ เราทั้งคู่อายุไม่น้อย แต่ก็ไม่ถึงกับมาก กับทั้งไม่มีห่วง ไม่มีพันธะใดๆ เพราะตกลงแต่แรกว่าแต่งงานเพื่ออยู่ดูแลกัน ไม่ใช่เพื่อสร้างครอบครัวมีลูกมีหลานค่ะ
ตอบ เรื่องความไม่เสมอกันถือว่าปกติครับ ถ้าคนเราเหมือนกันไปหมดเสมอกันไปหมดก็คงแปลว่าติดตามกันไปทุกฝีก้าวคิดพูดทำเหมือนกันทุกกระดิก ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้จริง ภรรยาและสามีเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเพื่อรองรับกันและกัน อยากฝากกายฝากใจไว้กับกันและกัน ฉะนั้นถ้าฝ่ายหนึ่งเสมือนสนใจอีกฝ่ายน้อยกว่าก็เป็นธรรมดาที่ต้องเกิดความน้อยใจกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นคุณมีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนที่จะปล่อยวางที่จะสละเครื่องผูกทั้งปวง ซึ่งนั่นย่อมหมายรวมถึงตัวเขา เขาก็ต้องรู้สึกว้าเหว่แน่ๆการที่จะรู้สึกปล่อยวางกับชีวิตโดยรวมพระพุทธเจ้าให้หมั่นระลึกถึงความแตกดับความไม่เที่ยงไม่ทนและความไม่แน่นอนของชีวิต เมื่อระลึกจนกลายเป็นอนุสติจริงๆแล้ว แม้ยังไม่ทำให้ขยันแต่อย่างน้อยก็คงลดความยึดมั่นถือมั่นลงได้มาก พระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญการตายแต่สรรเสริญการระลึกถึงความตาย ผู้ระลึกถึงความตายอยู่เรื่อยๆจะเป็นผู้ไม่ประมาทและไม่ยึดมั่นอะไรๆไว้ในใจเหนียวแน่นนัก รู้สึกแค่ว่าเดี๋ยวก็ต้องจากกันไม่เราเริ่มก่อนเขาก็เริ่มก่อน แต่ในความจริงนะครับมนุษย์จะระลึกถึงสิ่งที่อยากได้ใกล้มือดังเช่นตัวคุณเป็นความเย็นเป็นแหล่งกำเนิดความรู้สึกแสนดีของเขา เขาก็ต้องระลึกถึงคุณและการมีคุณไว้ตลอดไป ฉะนั้นตัวคุณเองนั่นแหละควรเป็นเครื่องเตือนให้เขาระลึกถึงสิ่งอื่น ลองหมั่นพูดถึงความตายกัน ชวนกันระลึกถึงความตายถ้าเขาสนใจธรรมะจริงก็ต้องไม่รังเกียจที่จะฟังก่อนออกจากบ้าน สั่งเสียกันบ่อยๆว่าถ้าไม่กลับมาให้ทำอย่างไรบ้าง หรือเมื่อเห็นข่าวการตายไม่เว้นแต่ละวันตามสื่อต่างๆก็ลองชวนกันคิดว่าถ้าถึงตาคุณบ้างจะให้เขาทำอย่างไร พูดเรียบๆพูดด้วยน้ำเสียงปกติ พูดด้วยใจเห็นเป็นธรรมดา เมื่อพูดบ่อยๆด้วยความรู้สึกวางเฉย ในที่สุดจะมีผลสะเทือนให้เขาเกิดความวางเฉยและเห็นเป็นธรรมดาที่จะระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เมื่อเขารู้สึกขึ้นมาเป็นจริงเป็นจังว่าวันหนึ่งคุณจะตายจากไป สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ การถอนความหลงผิดคิดว่าคุณจะต้องอยู่เป็นความเย็นให้กับเขาเรื่อยๆสิ่งต่อมาคือการลดความน้อยใจลง และสิ่งต่อมาคือ ความกระตือรือร้นในอันที่จะปฏิบัติเพื่อพ้นจากความเวียนเกิดเวียนแก่เวียนเจ็บและเวียนตายอย่างไม่รู้อิโนอิเน สำหรับข้อหลังนั้นจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด คงขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายๆอย่าง เช่น ได้ข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตรงทางไหม ได้ความคืบหน้าเห็นผลชัดเจนเกิดกำลังใจยิ่งยิ่งขึ้นไปไหม อันเนี้ยเป็นไปตามสมควรนะครับ อย่าไปคาดคั้นว่าจะต้องให้ได้อย่างคุณแน่ๆ เอาแค่คาดหวังว่าคุณจะเป็นเครื่องช่วยกระตุ้นให้เขาระลึกถึงความตายบ่อยๆก็น่าจะดีที่สุดแล้ว นับว่าใช้ชีวิตแบบยึดบ้านเป็นวัดสำรองตามอุดมคติของพุทธแล้ว